สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมง่ายๆกัน เป็นขนมที่มีความ healthy นิดนึงนะคะ ก็เราจะทำเป็นเค้กกล้วยหอมโยเกิร์ต ซึ่งมันทำง่ายมาก แล้วก็ ตอนนี้เรามีกล้วยหอมอยู่เยอะ เลยจำเป็นต้องเอามาแปรรูปเพราะว่ากินไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีกล้วยหอมหนึ่งลูกค่ะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ มีโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ รส original นะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมนะคะ แต่ว่าจริงๆใช้ถ้วยหนึ่งแหละประมาณนะ เพราะว่าบางยี่ห้อก็จะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านี้นะ มีน้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ใคร healthy หน่อยเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งได้เลยนะคะ หรือว่าไม่ใส่เอาแค่ความหวานจากกล้วยก็ได้ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งหนึ่งฟอง วิปปิ้งครีม สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็มีกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา วัตถุดิบมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการบดกล้วยกับน้ำตาลทรายเข้าด้วยกันนะคะ ใช้ส้อมได้เลยนะ ใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ พอเราคนจนส่วนผสมของกล้วยเนี่ยกับน้ำตาลเข้ากันแล้วก็กล้วยเละแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ค่ะ เกลือค่ะ วิปปิ้งครีมค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ ถ้วยฟอยล์หรือว่าพิมพ์ได้เลยเตรียมเอาเข้าอบกันค่ะ พอเราเอาตัว เค้กของเราใส่พิมพ์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาเข้าอบค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ความหนาของตัวฟอยล์ถ้วยของเราด้วย แล้วแต่ความหนาของพิมพ์ ถ้าเทบางมันก็จะอบเร็วหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเทหนาๆแบบเราเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆนะคะ หรือว่าเราคอยเปิดเช็คดูก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าอบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อบจนครบเวลา อันนี้เราอบไปประมาณ ยี่สิบแปด นาทีได้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย หอมมาก มีความหอมกล้วยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยใช้แค่ เอ่อ หม้อทอดไร้น้ำมันในการอบเนี่ยก็ออกมาเป็นขนมที่แบบว่ามีความ healthy นิดนึง ถ้าหากว่าใครปรับจากน้ำตาลเป็นน้ำผึ้งอะนะคะ แล้วก็ในตัวขนมเนี่ยมันไม่มีแป้งเลยนะคะ มีกล้วยหอม มีไข่ มีโยเกิร์ต หลักๆเท่านั้นเองนะ ก็ใครมีกล้วยหอมสุกงอมกินไม่ทันลองเอาไปทำกันดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวัน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ ก็สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ